ทำความเข้าใจ สังขาร ความคิด และจิตเข้าใจยังไง
เป็นสิ่งเดียวกันที่เป็นมันอยู่มันอยู่ด้วยกันแต่มันแยกออกจากกัน สังขารก็จะ ไม่ไม่เราไปคิดไปข้างหน้าแล้วก็เอาสัญญามาปรุงไปข้างไปเอาเอาของสัญญาเก่ามาปรุงต่อ แล้วก็
นั่นเนี่ยแยกกันไม่ขาดอย่างนี้นะ
สังขาร ครับ
สังขารกับความคิดอะ
อืม
มันเป็นอันเดียวกัน
อืม
นะสังขารกับความคิด ส่วนจิตนะ มันเป็นอะไรอย่างหนึ่ง แยกมาต่างหากแต่โดยธรรมชาติ ความคิดกับสังหรือสังขารเนี่ยมันจะเข้ามารวมกับจิต
อืม
ทำให้เราแยกไม่ออก
ครับ
นะ นี้พอแยกออก จิตก็เป็นส่วนจิต สังขารความคิด
อืม
เนี่ยนี่อันเดียวกัน
อืม
นี้การภาวนาเนี่ย เราเพื่อแยก ไอ้สังขารหรือความคิดเนี่ยออกมา
อืม ออกจากจิต
ให้จิตเนี่ย มันอยู่ของมัน โดยธรรมชาติธรรมดา
อืม
ซึ่งโดยธรรมชาติธรรมดาจิตเนี่ยมันจะอยู่แบบ ว่างๆ
อืม
แต่ถ้าเรามีความคิด หรือมีความปรารถนาคือสังขารเนี่ย เข้าไปเมื่อไหร่ มันจะเข้าไปปนอยู่ในจิต
ครับ
ทำให้เราแยกไม่ออก
อืม
เพราะฉะนั้นการภาวนาที่เราฝึกมาเนี่ย เราใช้ ตัวอริยมรรคคืออิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออก อริยมรรคตรงนี้จะมีกำลังสูงสุด ถ้าเรา นึกถึง ทานที่เราทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้จะสูงสุด มันจะไม่ออกบานอย่างนี้
ครับ
มันจะลงนี้
อืมจะลึก
ให้เห็นความแตกต่าง
ครับ
ถ้าบานนี้คือทั่วๆไปนี่คือเมตตา
อืม
แต่ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันจะลงนี้
ครับ
ลงไปไหน
ลงที่จิต
ลงไปหาหัวใจเต้น
อืมต่อ
ถ้าลงไปแล้วไม่เห็นหัวใจเต้นแต่ว่าเดินจงกรมน้อยไป
อืม
ก็ไปเดินจงกรม
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวถ้าบอกว่ามันสมดุล
ครับ
เข้าสภาวะสมดุล
อืม
คือ พอมันบานลงมาถึงหัวใจเต้นปื๊ดแล้วก็เราก็ขึ้นปล่อยขึ้น
ลมออก
ให้มันขึ้นไป เป็นลมหายใจออก
ครับ
มันก็จะไปอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออก เราลองทำสิเดี๋ยวนี้ สักห้านาที เจริญอริยมรรคก่อน พอกระทบหัวใจเต้นแล้วขึ้นเลยนะอย่าค้าง ขึ้นไปจับลมหายใจออกไปพอกระทบลมหายใจออกกลับมาอิ่มเบิกเบิกบานใหม่หมุนอย่างเงี้ย อ่ะถอนออกมา สัมผัสไหม เห็นไหมมันจะสบายสบาย นะอันเนี้ยคือใช้ อริยมรรค เป็นตัว กระทบ
อือฮึ
หัวใจเต้นแล้วก็ไปรวมลง ผลจาก อริยมรรคเนี่ย มันจะเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ
อืม
ที่พร้อมที่จะมากระทบใจเราอะ
อืม อืม
เป็นไปตามความเป็นจริง
อืมอืม
ไม่มีการปรุงแต่ง
อืม เพราะถ้าไปแช่อยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะ
ก็แปลว่าใจเราไม่เป็นกลางใจ
ครับอืม
เราปรารถนา
จะเอาอะไรอืมอืม
จะเอาอะไรแล้ว เมื่อใจปรารถนาจะเอาอะไร นี่แหละกิเลสมันกำลังเข้ามา
กิเลส
อืม
มันต้องไม่หมุนไม่ออก
ก็คือก็ทุกบีทเลยใช่ไหมก็คือ
อืม
เออ
ทุก ทุกจังหวะ
เกิดผัสสะแล้วออก
มาจากเรา
กำลังตรงนี้เกิดจากการเดินจงกรม
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เดินจงกรม ผัสสะก็ไม่เด้ง
อืม
แต่ตรงเนี้ยรวมกันแล้วตรงนี้เราเรียกว่าอริยมรรค เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
เนี่ยอริยมรรค แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวสังขารหรือความคิดที่ปรุงแต่งมันจะสงบราบคาบอยู่
อืม
แล้วมันก็แยกออกจากจิตด้วย
อืม
อืม
แต่เราดูดิเผลอเมื่อไหร่มันจะวิ่งเข้าไปรวม
อืม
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 ทั้งที่เรามีอริยมรรค
อืม
วิ่งไปรวมจิตอีกที
อืม
คือมันอยู่เฉยๆมันไม่ได้มันจะต้องเข้าไปรวมกับจิต
อืม
ไอ้ ตัวสังขารหรือความคิดเนี่ย
อืม
พอรวมกับจิตแล้วมันฝังเลย
อืม
อืมแล้วก็รวมเป็นอันเดียวกัน
เออ นี่คือการทำงานของมัน
อืม
ซึ่งจะทำให้เราเซ่อเลย
อืม
เราจะฉลาดเมื่อเราแยกมันออกมา
ครับ
อืม
ความคิดกับสังขารนะแยกออกมา
ครับ
แล้วจิตให้อยู่เฉย จิตนั้นจิตอยู่เฉยว่างเปล่าสบาย
อืม
แต่เดี๋ยวมันก็วิ่งเข้ามาอีก เราก็ดูที่กำลังที่มันวิ่งเข้ามามันใช้อะไรเป็น power
อืม
อืม
สังเกตดูที่ เจริญอริยมรรคไปเรื่อยๆ เห็นออกมามันใช่อะไรเป็น power
โลกธรรมนะครับ
โลกธรรม
อืม
ทีนี้เมื่อโลกธรรมมันเกิดจากอะไรอีก
ไม่ว่า
อืม
ถ้ามีอริยมรรคโลกธรรมไม่น่ามี
อืม
ปรากฏว่าโลกธรรมมันเกิดจาก สติแรงไม่พอ
อืม
อืม
เห็นไหมเปรียบเกี่ยวข้องขนาดนี้
อืม
สติมาจากการเดินจงกรมให้รู้สึกหัวใจเต้นเป็นตัวเตือน
อืม
แล้วก็สมาธิคือลมหายใจออก
อืม
สติกับสมาธิอ่อน
อืม
มันก็จะวิ่งเข้ามา
อืม
หาใจ
อืม
หรือหาจิตนั่นนะ เมื่อเราจับพฤติกรรมมันได้อ๋อมันวิ่งมันทำงานอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง เจริญสติอีกตัวหนึ่ง กับสมาธิ แต่นี้ของเดิมเราเป็นอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกเป็นสมาธิสติ แล้วก็อิ่มเอิบเบิกบาน อิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออก
อืม
แล้วก็เป็นสมาธิพูดผิดไปเมื่อกี้ มันจะเป็นอิ่มเอิบเบิกบานเป็นทานก่อน แล้วเป็นสติและเป็นสมาธิ แต่พอ ตอนนี้ เราต้องฝึกสติให้แข็งแกร่ง เราเลยต้องจ่อลงไป ให้เอาสตินำหน้า
อืม
สตินำหน้าคือหัวใจเต้น
นำหน้า
แล้วก็จ่อลงไปพอเจอลมออก
อืม
แล้วก็พอ ไอ้ตรงพอตรงนี้พอลมหายใจออกแล้วพอ จะเห็นสภาวะความเป็นปัจจุบัน
อืม
เมื่อเห็นสภาวะความเป็นปัจจุบันและพอตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นใน ตัวจิตจะเห็นเลยสัญญาสังขารไม่มี เวทนาก็ไม่มี เนี่ยให้ทำตรงนี้ให้ชัด ซึ่งสัญญาสังขารกับเวทนามันก็แฝงอยู่ในจิตอีกเหมือนกัน เมื่อกี้สมาธิเอ้ย เมื่อกี้ที่แฝงอยู่อันนึงคือความคิด อันนี้สัญญาสังขารเวทนาก็แฝงอยู่ในจิตอีก พอเราจับได้มันแฝงไปเพราะ ตรงนี้แหละ เมื่อจับทางมันได้ นะเราพอแล้วอยู่กับปัจจุบัน พอพออยู่กับปัจจุบัน โลกธรรมก็ไม่มี สัญญาสังขารเวทนาหาย ใช่นะ
อืม
ตกลงขันธ์ระวางไปสี่ละ ที่แรกรูปเราเห็นเป็นสมุทัยหมด สัญญาสังขารเวทนา
ไปอืม
ตอนนี้มันเหลือก็วิญญาณขันธ์อีกตัว
อย่าง อืม
วิญญาณขันธ์หรือผู้รู้ตัวเดียวกัน
อืม
นะมันเหลือวิญญาณขันธ์หรือผู้รู้ตัวเดียวกัน เราก็มา มาสังเกตตรงนี้ เมื่อเรามีอริยมรรค มีสติ มีสมาธิ ใจหรือจิตเนี่ยมันจะเห็นตามความเป็นจริงหมด
อืม
เพราะตัวสังขารยังไม่ปรุงแต่ง
อืม
เอาตรงนี้ก่อนให้ซ้อมให้เข้าใจ เอาให้ชัดตรงนี้ เมื่อชัดแล้วเข้าใจแล้ว ตกลง ใจของเราตอนนี้ มันยังไม่มีปัญญา
อืม
มันมีแค่ อริยมรรค กับสติสมาธิ มีแค่นี้
อืม
แต่มันก็สงบระงับ
อืม
สังขารได้
อืม
เมื่อสงบระงับสังขาร ไอ้สังขารนี่ก็คือกองรูปทั้งหมดแหละ
อืม
เอาให้ดีนะ อายตนะของเราคือตาหูจมูกลิ้นกาย ซึ่งมันมีมีวิญญาณประจำอายตนะอยู่
อืม
เมื่อมันมองเห็น รูปเสียงกลิ่นรส มันเลยเห็นไปตามความเป็นจริง พอสังขารไม่ดีดดิ้นแล้วอะ
อืม
ถูกสงบระงับด้วย
อะไรวะ
จิต
อืม
ที่มีกำลังสมาธิแล้วก็ มีอริยมรรค ตกลงอายตนะเลยเห็นตามความเป็นจริง
อืม
อาจจะในรูปเสียงกลิ่นรสเหล่านั้น อายตนะเลยวางผู้รู้
อืม
พอเห็นแล้วก็เป็นเท่านั้นเองเป็นธรรมชาติธรรมดา
นั่นแหละ
เป็นธาตุสี่แปรปรวน
อืม
เมื่ออายตนะวางผู้รู้อายตนะเลยเป็นกลาง
อืม
รายงานเข้าสู่จิต
อืม
จิตก็รวบรวม ที่รายงานมาของอายตนะ
อืม
มองกลับไปที่สังขารอีกที ก็เห็นสังขาร เป็นธรรมชาติธรรมดา
อืม
เพราะ อายตนะส่งมาที่จิตจิตมองไป
อืม
ซึ่งไม่มีการปรุงแต่ง
อืม
เมื่อจิตไม่มีอาการปรุงแต่ง ก็จะเห็นกองรูปเหล่านั้นตามความเป็นจริง
อืม
เอาให้ชัดนะ เป็นตรงนี้นะ เมื่อเห็นกองรูปตามความเป็นจริง จิตนี้ก็หายโง่
อืม
ไม่งั้น จิตตัวนี้จะถูก อายตนะรายงานมาหลอก
อืม
ทีนี้มาดูอายตนะที่หลอกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
อืมจิตต่างหากที่ไม่รู้อืม
เขาถูกหลอกจากกองรูปที่มัน
แปรปรวน
แปรปรวน นะกองรูปมันแปรปรวน และขณะที่จิต ขณะนั้น ยังไม่มีปัญญา
อืม
จิตมองอาการแปรปรวนเหล่านั้น เป็นเล่นแร่แปรธาตุ
อืม
เนี่ยพอเราจับเงื่อนไขตรงนี้ได้ จิตก็จะเห็นตามความเป็นจริง
อืม
เมื่อจิตเราเห็นอะไรตามความเป็นจริง ปัญญาก็จะเกิดที่จิต มันปัญญาเกิดก่อน
อืม
เราถึงเห็น ว่าธรรมชาตินี่มันแปรปรวนหมด
อืม
ในตอนนี้ก็เมื่อเราอย่างนี้เริ่มก็หายโง่แล้ว อันนี้คืออวิชชาดับ ภาวนามาทั้งหมดเพื่อมาสรุปตรงเนี้ย
สัญญากับสังขารมันดับตั้งแต่ขาเข้าแล้วใช่ไหมหลวงพ่อขาที่จิตมันรู้แล้วว่า
หืม
มันเป็นแค่ธาตุสี่แปรปรวนเพราะฉะนั้นสัญญาสังขารมัน มันก็ไม่ยึดไปแล้วมันมันหายไปแล้ว
ไม่มันแค่สงบระงับ มันยังไม่มีปัญญา
แค่สงบแล้ว อ่าโอเค
ไอ้จิตตรงเนี้ย ข้อสำคัญรอบแรกมันเนี่ย
อ่ะคือรอบรอบแรกมันโซระงับอืม
มันแค่สงบระงับ สงบระงับด้วยกำลังของอริยมรรค
อืมอืมระงับอืม
กับ
สติสมาธิอืม
เอ่อ ไอตัวสติกับสมาธิ
สมาธิครับ
ที่อยู่กับปัจจุบันทุกเมื่อนะ
ครับอืม รอบแรกจะสงบสงัดพอปัญญาออก เราเห็นมันเป็นธาตุสี่
มันปัญญาก็ยังไม่ออกไงพอ
งั้นสัญญาสังขารไม่ทำงาน อืม
ถูกสงบระงับแล้วเนี่ย
อืม
ก็เห็นตามความเป็นจริง
เป็นจริงครับ
เห็นตามความเป็นจริงที่สงบระงับ
อืม
แต่ยังไม่เห็นอายตนะต้องไม่มั่วไป
อืม อืม อืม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 
คือจิตเห็นอย่างเงี้ยเห็นด้วยการถูกสงบระงับ
อืม
ในรูปเสียงกลิ่นรส ด้วยการถูกสงบระงับ อายตนะเห็น
อืม
ก็ตรงนี้ก็เห็นที่สงบระงับเนี่ยคือความเป็นจริง
อืม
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 ผู้รู้ของอายตนะเลยวาง
อืม
เพราะมันไม่มีผู้รู้มาให้ค่า
อืม
เพราะเราหมุนอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วเราก็มองอยู่ตรงนี้
เนี่ย
มันก็ไม่มีผู้รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
ว่ามาตัดสินว่ามันคืออะไร
อืม
เราก็ให้มัน ให้มันเรียนรู้จากตรงนี้ไปเรื่อย
อืมให้มันมันเรียนรู้ไงก็พอมันไม่ไปให้ค่า อายตนะไม่ให้ไปให้ค่าก็เห็นตามความเป็นจริง
อืม
เห็นตามความเป็นจริงที่จิต มันไม่ปรุงแต่ง
ๆอ่าครับ
อืม อืม
ที่ไม่มีเราไป
แต่จิตที่ไม่ปรุงแต่งยังไม่เกิดปัญญาตรงนี้
อืม
ใช่
อืมอืม
จนกระทั่งไอ้ตรงนี้ครับที่มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆจน
เออ จิตไม่ปรุงแต่งแต่ยังไม่เกิดปัญญา
อืม
เพราะเกิดจากอำนาจของสติสมาธิ
ของสติสมาธิแล้วก็มรรคครับ
กับอริยมรรค
อืม
เนี่ยตรงนี้เองซ้อมให้ชำนาญนะ
อยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ตรง
ก็ตรงนี้แหละที่มันหลอกคน
ตรงนี้แหละ ที่มัน
มาเป็นกับเลยนะ
อืม
เป็นกับเลย ที่เรียกว่าอวิชชา
อืมอืม
มันหลอกตรงนี้แหละ บางบางคนก็ภาวนาไปแล้ว ก็นึกว่า ตัวจิตเกิดปัญญาแล้วเพราะสงบระงับได้
อืม อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้จิตเกิดปัญญาแล้วก็เลยไม่ได้ทำต่อ
อืม
เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาอีก
อืม
ก็เรียกว่าผีดิน
เมื่อก่อนก็คิดว่าผู้รู้เป็นของพิเศษ <laughs> เมื่อก่อนก็คิดว่าผู้รู้เป็นของพิเศษจริงๆแล้วนั่นคือตัว
ฮะ ตัวแสบ
ตัวแสบ
หาเรื่อง